สวัสดีค่ะ หนูชื่อณสุดากังประพันธ์นะคะ เป็นตัวแทนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธนบุรี สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศสำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการจัดการนำเข้าและส่งออก หัวข้อที่เราจะสัมภาษณ์ในวันนี้เกี่ยวกับผู้ให้บริการด้าน Freight Forwarder ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณมัทนิยาแซ่สัว หรือคุณสานะคะ ตัวแทนจากบริษัท Kerry APEC Thailand ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้คุณสาแนะนำตัวแล้วก็เล่าประสบการณ์การทำงานด้าน Freight Forwarder เพื่อเป็นความรู้ให้แก่ผู้เข้าร่วมฟังบรรยายในครั้งนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีนะคะที่ชื่อมัทนิยาแซ่ชัว ปัจจุบันนี้ทำงานอยู่บริษัท Kerry APEC Thailand ตำแหน่ง Custom Specialist and Shipping and Trucking นะคะ จะดูแลในส่วนของ Custom Clearance คือตรวจปล่อยสินค้า แล้วก็ส่วนของรถขนส่งนะคะ
บริษัท Kerry APEC Thailand นี้มีบริการด้านอะไรบ้างคะ
อันเนี้ยเป็นภาพรวม Kerry Logistics Network Kerry APEC เป็นหนึ่งในกลุ่มบริษัทของ Kerry ทั้งหมดที่น้องเห็นเนี่ยมันคือเครือ Kerry ทั้งหมดจะเห็นได้ว่ามันคือธุรกิจ Logistics Service Provider แบบครบวงจรนะคะ
กระบวนการการทำงานของ Freight Forwarder มีกระบวนการการทำงานอย่างไรบ้างคะ
พี่ quote ราคาให้หนูก่อนเป็นลำดับแรกว่า quote ก็คือไปเสนอราคานะคะ เสร็จขั้นตอนต่อไปพอหนู accept ราคาตกลงราคากับพี่แล้ว พี่ก็จะจองเรือหรือจองแอร์ให้หนู เสร็จ พอพี่จะอัปเดต status ให้หนูว่าสินค้าเนี้ยได้ flight หรือเที่ยวเรือแบบไหน ต่อมาพอรู้ว่าจะออกเมื่อไหร่ พี่ก็ต้องถามกลับว่าหนูอะลงทะเบียนเป็นผู้นำเข้ากับกรมศุลกากรแล้วหรือยัง เพราะอย่าลืมนะว่าของเข้าประเทศไทยต้องผ่านพิธีการศุลกากรก่อน ก็คือการ custom clearance เอกสารที่ต้องเอาไปใช้เคลียร์พิธีการศุลกากรมีอะไรบ้าง หนึ่งใบขนสินค้า Delivery Order คือ ดี โอ Invoice Tracking อันนี้ ดี โอ อันนี้พี่ให้ดู แต่ละสายเรือแต่ละสายการบิน หน้าตา ดี โอ ก็ไม่เหมือนกันนะ นี่หน้าตาใบขน อ่า อันนี้ invoice เอกสารที่อยู่ในชีตอยู่ในไฟล์เนี้ย คือเราจะเอาไปให้ศุลกากร เจ้าหน้าที่ศุลกากรที่อยู่ในท่าประจำท่านั้นๆ เราต้องดำเนินพิธีการศุลกากร ให้เรียบร้อยก่อน จึงจะสามารถเอาสินค้าไปส่งให้กับลูกค้าได้ ถือว่าเป็นการจบหน้าที่ของเราในส่วนของ Freight Forwarder
บริษัท เคอรี่ เอเปค มีนโยบายในการเรียกเก็บค่าบริการอย่างไรบ้างคะ
มันขึ้นอยู่กับว่าหนูจะใช้บริการอะไรมากกว่า ค่า freight เนี่ย เราได้ freight มัน เราได้ freight มาจากสายเรือ สายเรือเป็นคนส่งให้เรา แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับเราจะ mark up การ mark up การตั้งราคาขายอ่ะ มันก็มีปาร์ตี้อื่นอีกเกี่ยวว่า volume เยอะแค่ไหน หรือเป็นขาประจำหรือเป็นขาจร เรามีมาตรฐานราคาของเราอยู่แล้ว แต่นโยบายอย่างหนึ่งที่เราบอกเซลล์เสมอนะ คือ ไปตัดราคากันไม่ได้ เพราะมันคืออาชีพเดียวกัน
พูดถึงเกณฑ์ในการคัดเลือกบริษัท Freight Forwarder ผู้นำเข้าผู้ส่งออกมีเกณฑ์ในการคัดเลือกบริษัท Freight Forwarder ยังไงบ้างคะ
อันเนี้ยต้องถามพวกน้องแล้วล่ะ ว่า บริษัทพี่มีดีแบบเนี้ย หนูในฐานะผู้ส่งออกผู้นำเข้าหนูจะเลือกหรือเปล่า ที่เป็นบริษัทที่มันครบวงจร one stop service อะในสิ่งที่เราทำอยู่มันคือ one stop service ผู้นำเข้าส่งออกจะเลือกบริษัทแบบไหนมากกว่า
ถ้าเป็นหนูก็น่าจะเลือกบริษัทพี่ค่ะเพราะว่ามันดูแลครบวงจรมากตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยอะค่ะ
อ่าใช่ก็ ประมาณนั้น เพราะว่าพี่คิดว่า เราก็พยายามต้องการที่จะให้ลูกค้าคิดแบบที่หนูคิดนี่แหละว่า เออ มาที่เคอรี่แล้วจบ แต่ย้ำนะว่า ถ้าหนูอยู่ในฐานะ ลูกค้าผู้นำเข้าส่งออกอ่ะ หนูจะเลือกได้แค่สองในสามหนึ่งถูกสองเร็วสามดี หนูจะเลือกได้แค่สองในสามเท่านั้น เพราะหนูเข้ามาในวงการเนี่ยหนูจะรู้บริษัทชิปปิ้งบริษัท freight forwarder มันเยอะมาก แต่หนูคาดหวังว่าจะถูกเร็วดี ในเจ้าเดียวอ่ะ ไม่มี ที่อยากจะทำให้มันได้สามอย่างนะ ถูกด้วยเร็วด้วย ส่งของเร็วด้วย มีคุณภาพด้วยดีด้วย พี่ก็อยากพยายามทำแต่มันทำไม่ได้หรอกน้อง เพราะถ้าถูกอ่ะ ถ้าราคาถูกราคาต่ำแต่คนที่เราต้องใช้ไปกับงานงานหนึ่งมันไปด้วยกันไม่ได้แน่นอน
สำหรับวันนี้นะคะพี่สาก็ขอขอบคุณพี่สามากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็เล่าประสบการณ์การทำงานในครั้งนี้อะค่ะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ